สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจ้าคลิปนี้ Sirikanda พามาชมทะเลหมอกที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะเพื่อนๆ Sirikanda กำลังนั่งเรือไปสวนจ้า ตอนนี้ จริงๆอ่ะยังไม่สว่างนะทุกคนแต่ว่าในกล้องมันคือแจ้งแท้บุ ใกล้จะถึงแล้วเก็บภาพบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูตอนนี้ใส่เสื้อ กันหนาวนะคะทุกคนใส่เสื้อซีโตพี่น้องโอ้โหสวยมากเพื่อนๆเช้านี้เป็นเช้าที่มีหมอกเยอะที่สุดตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาเพราะว่าปกติแล้วมันจะลมนะคะขันไม่ลมก็สิบ่มีหมอกนะคะวันนี้โอ้โหสวยจริงๆหมอกยามเช้า ตอนนี้ทั่วทั้งผิวน้ำนะคะแม่น้ำโขงเต็มไปด้วยไอหมอกไอน้ำนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ หนาวมาก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยทุกคน จริงๆแล้วในกล้องมันแค่สว่างกว่าบรรยากาศจริงๆนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ว้าว หมอกเยอะมากวันนี้ หนาวมาก หมอก เย็นมากๆ มันเป็นบรรยากาศเย็นๆทุกคน เย็นหมอกนะคะ เย็นหมอกบ่แม่นหนาวลม คืออากาศไม่เหมือนกัน โอ้โห เยอะมาก หมอกเยอะมาก สวยมาก โอ้ วันนี้ ยิ่งมีเริ่มแสงเริ่มออกมาเท่าไหร่มันยิ่งสวยทุกคน ยิ่งมีแสงออกมาเท่าไหร่ไอน้ำมันยิ่งจะลอยขึ้นทุกคน สวยจริงๆ โอ้ ตอนนี้เราขับเรือผ่านหมอกทุกคน ถึงแล้วจ้า พระจันทร์ยังไม่ลงเลย ตอนนี้เรามาถึงสวนแล้วนะคะเพื่อนๆ เดินขึ้นไป เดี๋ยวพาไปดูพระจันทร์ พระจันทร์ยังมีอยู่ พระจันทร์ยังไม่ลงทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ โอ้ เหมือนปีนภูเขาเลย หนาวมาก เย็นมาก หมอกสวยมากเมื่อกี้ ตรงนู้นพระจันทร์ ตอนนี้พ่อกำลังจะขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน เอารถไปไว้ถ่า หิ้วถุงบักทันลงมานะคะ โอ้ บรรยากาศเช้านี้สวยงามมาก พระจันทร์มองในกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ฮอดแล้วจ้า สวนเกาะดอนต่ำวันนี้ทุกคน มื้อนี้เก็บบักทัน 20 ถุง ฝากเพื่อนๆ นะคะ ฝากเพื่อนๆ ทุกคนพี่น้อง ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สิริกันดานำนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกกันเด้อพี่น้อง หนาวมากๆ หนาวมากๆ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สิริกันดานำนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า